มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาวิกโยธินจันทบุรีส่งผู้ป่วยกัมพูชากลับไปรักษาต่อที่บ้านเกิด 23 สิงหาคม 2568 เพจ Facebook ตลาดบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรี FC ได้โพสต์แจ้งว่า 8:40 น.หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีนำโดย นาวาเอกนพโรจน์สิริปริยพงศ์ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีได้อำนวยความสะดวกให้กับนายโอ๊คแวนทีชาวกัมพูชาอายุ 51 ปีผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีจังหวัดอุบล ผู้ป่วยรายดังกล่าวนะคะเดินทางพร้อมด้วยผู้ติดตาม 7 คนผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารให้การดูแลอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางการเดินทางค่ะ ทางนี้การเดินทางครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปรักษาต่อที่ประเทศกัมพูชาโดยมีกระบวนการดำเนินการร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยและกัมพูชาอย่างราบรื่น นาวิกโยธินจันทบุรีส่งผู้ป่วยกัมพูชากลับไปรักษาต่อที่บ้านเกิดขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ